Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงของรายการ Beauty Talk นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในประเด็นของเรื่องฝุ่น PM 2.5 ค่ะ และหัวข้อนะคะก็คือฝุ่น PM 2.5 ส่งผลอะไรต่อผิวบ้างนะคะ พร้อมวิธีดูแลรักษาและป้องกันค่ะ PM 2.5 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นปัญหาเนาะที่มีผลกระทบต่อคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วมาถึงต้นปีที่ผ่านมาเนาะซึ่งเนื่องจากอาจจะเกิดจากอากาศแห้งแล้วก็ไม่มีฝนตกนะคะ เลยทำให้ส่งผลกระทบต่อคนไทยมากๆเลย ทั้งระบบทางเดินหายใจเนาะหรือว่าปัญหาสุขภาพนะคะ หลายๆคนอาจยังไม่รู้นะคะว่า PM 2.5 คืออะไร เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ PM 2.5 นะคะก็คืออนุภาคที่มีขนาดเล็กเนาะเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอนเมตรนะคะ ซึ่งอาจจะมาจากการเผาไหม้ของพลังงานทางธรรมชาตินะคะ หรือปัจจัยของมนุษย์เนาะซึ่งนะคะอาจจะเกิดได้จากการจราจรนะคะ พวกฝุ่นควันมลภาวะที่มาจากรถยนต์หรือว่าการก่อสร้าง อีกอย่างหนึ่งการผลิตนะคะ การผลิตของต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีผลปัจจัยได้ด้วยเช่นกันค่ะ และอนุภาค PM 2.5 นะคะเพื่อนที่เขามีขนาดเล็กมากเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่ในร่างกายของมนุษย์ได้ง่ายมาก และที่สำคัญเนาะก็เป็นอันตรายมากๆเลย เพราะว่าอาจจะทำให้เสี่ยงในการเกิดโรคระบบในทางเดินหายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานเนาะและที่สำคัญนะคะมีผลต่อผิวหนังอาจทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดอาการแพ้ง่ายผื่นคันนะคะ ลมพิษและที่สำคัญก็คือทำให้เหี่ยวย่นแล้วก็มีริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเราอยู่ในหัวข้อของการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ค่ะ เราจะป้องกันยังไงได้บ้าง ซึ่งอย่างที่บอกมาว่าเขามีอนุภาคขนาดเล็กเนาะซึ่งจะส่งผลต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ผิวหนังของเราเนาะการใส่หน้ากากอนามัย หรือว่าการใช้เครื่องกรองอากาศที่จะเป็นตัวกรองฝุ่น PM 2.5 ที่สำคัญนะคะ เรายังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการดูแลปกป้องผิวเนาะโดยการใช้ครีมหรือว่าสกินแคร์เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ และตัวช่วยนะคะที่จะช่วยปกป้องผิวจาก PM 2.5 ตัวแรกนั่นก็คือครีมกันแดดนั่นเองค่ะ อย่างที่ลุงบอกนะลุงเคยบอกไปแล้วว่าครีมกันแดดนะคะ ไม่ว่าจะมี PM 2.5 หรือไม่คือมันจำเป็นต้องทานะเพราะว่าแดดในประเทศไทยมันแรงมาก และส่วนผสมนะคะที่อยู่ในครีมกันแดดที่แนะนำเนี่ยควรมีเลยก็คือ Pollustop ตัวนี้นะคะก็จะช่วยป้องกันผิวจาก PM 2.5 ได้ดีค่ะ ต่อมาตัวที่2นะคะก็คือ Moisturizer หรือว่าครีมบำรุงผิวหน้านั่นเองตัวนี้นะคะ ถ้ามีสารสกัดจากวิตามินซีนี่ก็ดีเลย เพราะว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะแล้วถึงตัวที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือเซรั่มบำรุงผิวหน้านั่นเองค่ะ เป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E นะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระชับนะคะ และถ้าผิวเนี่ยแข็งแรง ซึ่งจะช่วยปกป้องผิวจาก PM 2.5 ได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วมาถึงตัวที่ 4 ของเรากันแล้วนะคะ ก็คือแผ่นมาร์กหน้าหรือว่าชีตมาร์กนั่นเองค่ะ แผ่นมาร์กหน้าที่จะมีส่วนผสมนะคะ ที่จะช่วยป้องกัน PM 2.5 คร่าวๆ เราจะมาบอกกันว่ามีอะไรบ้าง โดยสารสกัดที่ควรมีนะคะ อาจจะเป็นพวกวิตามินซี วิตามิน E นะคะ หรือว่ากรดผลไม้ และพวกสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยได้ดี แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หรือว่าขมิ้นนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบของผิวเนาะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นและที่สำคัญยังช่วยป้องกันสารพิษ หรือว่าพวกอนุภาคเล็กๆนั่นเองค่ะ และมาถึงตัวที่ 5 ของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าลิปปาล์มนั่นเองค่ะ ลิปปาล์มที่มีส่วนผสมของวิตามิน E โอเมก้า 3 แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรเช่นมะนาวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยปกป้องผิวของริมฝีปากนะคะ จากสารพิษ หรือว่าอนุภาคขนาดเล็กได้นั่นเองค่ะ และมาถึงตัวที่ 6 ของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คือสเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้านั่นเองหรือว่า Face Mist นะคะ Face Mist ที่ดีนะคะ ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากพืชหรือว่าวิตามินซีเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เช่นพวกน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันทานตะวันนะตัวนี้นะคะก็เป็นสารสกัดที่ดีที่จะช่วยผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นและที่สำคัญนะคะ ยังช่วยปกป้องผิวของเราจากอนุภาคขนาดเล็กได้อีกด้วยค่ะแล้วถึงตัวที่ 7 ของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คือโฟมทำความสะอาดหน้าหรือว่า cleansing foam นั่นเอง การทำความสะอาดหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลผิวเลยนะคะ ส่วนผสมสำคัญที่ดีเนี่ยควรมีพวกสารสกัดจากพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะเดานะคะ กระเทียมหรือว่าพีชนะ พวกนี้จะช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ และยังช่วยชะล้างสิ่งสกปรก แล้วก็ป้องกันผิวนะคะ จากพวกอนุภาคขนาดเล็กได้ดีเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นส่วนผสมของสกินแคร์และเครื่องสำอางเนาะที่จะช่วยปกป้องผิวของเราจาก PM 2.5 นะคะ การดูแลผิวตั้งแต่แรกเริ่มไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดผิวการบำรุงผิวและการแต่งหน้านะต้องบอกว่าทุกขั้นตอนเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อผิวของเราเนี่ยจะได้แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีเนาะและถ้าใครนะคะสนใจอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองที่จะช่วยดูแลผิวบำรุงปกป้องต่างๆ วธูธรมีบริการรับผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็น OEM หรือ ODM ใครสนใจเนี่ยสามารถมาพูดคุยติดต่อสอบถามกับเราได้นะคะลุงจะแนบลิงก์ไว้ข้างๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย